นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไปร่วมประชุม World Economic Forum ที่สมาพันธรัฐสวิสได้พบปะกับผู้นำประเทศต่างๆและเชิญชวนให้มาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในประเทศไทยโดยเฉพาะโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งรัฐบาลก็รับฟังทุกข้อท้วงติงและให้มีการศึกษาโดยองค์กรอิสระไม่เข้าไปก้าวก่ายเพื่อให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนทุกคนซึ่งนักลงทุนหลายรายให้ความสนใจโครงการนี้
ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้รับฟังทุกเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนเสียงที่เห็นด้วยและเสียงที่ไม่เห็นด้วย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อชนพื้นเมืองนะครับทุกๆอย่างรัฐบาลนี้ รับฟังครับ แต่การที่เราจะใช้งบประมาณลงทุนให้น้อยที่สุดให้คนอื่นมาลงทุนที่นี่เนี่ย เราไม่ใช่แค่ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอย่างเดียวเราก็ต้องฟังความเห็นของผู้ลงทุนด้วยเขาอยากได้อะไร แล้วก็เป็นหน้าที่รัฐบาล ที่ต้องมา กลั่นกรองว่าสิ่งที่เขาขอมามันบวกหรือลบมากกว่ากับพี่น้องประชาชนของเราเอง
ด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าจากการลงพื้นที่พบว่าเครือข่ายประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์ที่จังหวัดระนองพบว่าประชาชนมีความกังวลถึงมาตรการเยียวยากรณีเวนคืนที่ดินโดยเฉพาะพื้นที่ทำกินภาคการเกษตรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ซึ่งย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญต่อความเดือดร้อนของประชาชนและทุกภาคส่วนจากการดำเนินโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งฝั่งจังหวัดระนองและชุมพรโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยในเขตพื้นที่ก่อสร้างจึงได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ไปสำรวจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมถึงพื้นที่และประชาชนทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบโดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำการดำเนินโครงการดังกล่าวจะต้องมีความชัดเจนและกำหนดระยะเวลาในการลงทุนกับประเทศต่างๆมั่นใจจะไม่ทำให้โครงการล่าช้า
ในมิติต่างๆที่เราไป รับฟังประชาชนมาทางสนขก็มีหน้าที่จะไป ทำให้สมบูรณ์ขึ้น ข้อห่วงใยของประชาชนเราต้องเอาตรงนั้นเข้ามาถ้าไม่เอาแล้วโครงการต่างๆก็จะเดินไม่ได้ถ้าเราไม่เอาสิ่งที่ประชาชนมีความห่วงใยหรือเดินได้ก็ไม่สมบูรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยังเปิดเผยถึงรูปแบบการลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ว่าตามแผนเอกชนจะเป็นผู้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการพัฒนาพื้นที่หลังท่าเรือทั้งหมดและยังมีการกันพื้นที่ลงทุนต่อท่อส่งน้ำมันกรณีผู้ลงทุนนำเสนอขณะที่รัฐบาลจะรับผิดชอบเพียงค่าเวนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยมูลค่าการลงทุนเฟสแรกอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนล้านบาท ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน